ที่สุดของการรอคอย 4 ปีเต็ม กับการกลับมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ของครูจิตวิญญาณรุ่น 4 หลักสูตรทางโลก All in One ที่กลั่นทุกหลักสูตรตลอดเวลา 10 ปี ของอาจารย์ธรรมวัฒน์ ตกผลึกอย่างลงตัว เป็นหลักสูตรที่มีการฝึกอบรมเห็นหน้าและทำกิจกรรมร่วมกัน พร้อมศึกษาดูงาน เรียนนานถึง 5 วัน 4 คืน และเป็นหลักสูตรเดียวที่ได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองอันทรงคุณค่าจากสมาคมครูจิตวิญญาณสากลและนักบำบัดนานาชาติ หลักสูตรนี้เหมาะกับผู้ปรารถนาเป็นครูอาจารย์ นักให้คำปรึกษา โค้ช เหมาะกับสถาบันครอบครัว ผู้ที่ทำงานกับผู้สูงอายุ ผู้ที่ต้องการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ประสานทางโลก และทางธรรม เข้าด้วยกันอย่างลงตัวที่สุด สงบเย็นบนพื้นฐานสันติสุข สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อาจารย์ดร.ธรรมวัฒน์ อุปวงษาพัฒน์ ราย ID ธรรมวัฒน์นิว